สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนนะครับผมมาสำหรับในช่วงบ่ายๆของมื้อนี้เนาะนะครับผมมื้อนี้กับวันอาทิตย์ที่ 14 นะครับเนาะมกราคม 2567 นะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเฮาสิมาลงเลขลาวให้เพื่อนๆก่อนเลยนะครับเนาะนะครับผมเพราะว่าก่อนมื้อนึงเนาะเพราะว่าถ้าเพื่อนๆบอกว่าโอ้ย มันจ่อโพดไปสั่นว่าเอานะครับผมเฮาสิลงให้เพื่อนๆก่อนเนาะเพราะว่ามันติดเสาร์อาทิตย์ด้วยแหละนะครับเนาะนะครับเพื่อนๆเพิ่นกระท้านะครับเนาะเพิ่นก็ว่าโอ้ยก็ลงให้ก่อนได้ไปย่างมาสั่นว่านะครับเนาะนะครับผมสำหรับลาวของเฮานะครับผมเนาะในงวดที่ผ่านมานั้นเข้าตรงๆนะครับเนาะก็คือ24นะครับเข้ามาหลายงวดแล้วนะครับแต่ว่ากับ มันก็โอ้หลายงวดเด้24นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็36 38โอ้หลายงวดอยู่นะครับเนาะเพราะมันก็เข้ามา2ตัวตรงนะครับเนาะสำหรับในงวดที่ผ่านมาก็ไปที่คู่24เนาะ นะครับผมในงวดที่ผ่านมาอาจจะเป็นงวดที่พิเศษจักหน่อยนะครับเพราะว่าเฮามั่นใจว่าเลขมันสิเข้าเฮาเลยคุ้มไปหมดเลยนะครับมันก็เลยหลายคู่จักหน่อยเนาะก็คือเป็น15คู่นะครับมันหลายคู่จักหน่อยเพราะว่าอยู่ในนี้เบ็ดเสร็จทั้งหมดเลยไม่มีตัวใดเล็ดรอดออกไปได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าเลขมันมีอยู่4ตัวคือ1 2 3 4มี4ตัวนี้นะครับเพราะว่าจับเด่นออกมาแล้วทั้งหมดนี้นะครับเนาะนี่นะครับมันมีเลขอยู่4ตัวเท่านั้นแล้วบานที่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับในงวดนี้นะครับในงวดนี้เนาะนะครับผมเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งนะครับว่าในเลขของเฮาสิออกไปที่ตัวไหนเนาะนะครับในงวดที่ผ่านมานะ24เนาะนะครับข้างล่างออกไปที่17ข้างบนออก724ข้างล่างออก17นะครับนี่นะครับเนาะ นะครับผมแล้วบานที่นี่นะครับเนาะในงวดนี้เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งกันเลยนะครับว่าวันสีได้เป็นตัวใดนะครับเนาะ นะครับผมเฮาสิไปสูตรที่1และ2เลยนะครับเนาะ สูตรที่1และสูตรที่2นะครับเพื่อนๆเนาะในงวดนี้เป็นงวดที่73นะครับเนาะเป็นงวดที่73สูตรที่1และสูตรที่2นะครับ สูตรที่1และสูตรที่2นะครับเนาะนี่นะครับเนาะงวดนี้งวดที่ผ่านมานี่เป็นงวดที่72นะครับเนาะ72ก็คือตัวนี้นะครับเนาะในงวดที่ผ่านมานี่สูตรที่1ได้1 2 3สูตรที่2ได้2 3 4นะครับเลขก็ออกไปที่คู่2 4นี่นะครับ2 4นี่เนาะนะครับผมในงวดก่อนนั่นนะครับเนาะถ้าเขาออกเขาออกปกตินะครับเนาะ อันนี้เขาออกมาปกติเลขมันออกตกกลับนะครับมันออก91นะครับมันออก91นี่ครับตัวนี้เนาะแต่ว่าการเขาออกปกติแบบทุกครั้งที่ผ่านมานั่นนะครับมันออก มันก็อาจจะออกตัวตรงนะครับก็คือ19นะครับเนาะเขาออกมาปกติมันเลยออก91ออกตัวกลับนะครับเนาะแล้วการงวดล่าสุดนี่ก็ออกมาเป็นปกตินะครับเนาะก็ออกเหมือนเดิมเลยนะครับเนาะนะครับแล้วก็มาที่ตัวตรงเลยนะครับ2 4นะครับเนาะนะครับสำหรับงวดนี้นะครับเฮาประมวลผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในสูตรที่1นี่นะครับได้ไปที่4 5 6 4 5 6นะครับในงวดนี้4 5 6นะครับสำหรับสูตรที่2นะครับประมวลผลออกมาแล้วเช่นเดียวกันได้ไปที่1 2 3นี่นะครับเนาะนี่นะครับ1 2 3ไม่ชนนะครับ บอชนนะครับเนาะไม่ชนสูตรที่1บอชนสูตรที่2ถ้าเป็นแบบนี้นะครับเนาะเฮากะจับคู่กันเลยนะครับเนาะเอาสูตรที่1จับคู่สูตรที่2เลยนะครับเดี๋ยวเฮาสิว่างสูตรที่1และสูตรที่2ก่อนนะครับเนาะในลาวพัฒนาวันนี้นะครับเนาะ ในสูตรที่1และ2นะครับสูตรที่1ได้ไปที่4 5 6นะครับเนาะ สูตรที่1ได้ไปที่4 5 6 4 5 6นะครับ นี่นะครับเนาะแล้วบานที่นี่นะครับในสูตรที่2ได้ไปที่1 2 3เลขไม่ชนนะครับไม่ชนเลยนะครับเนาะแล้วบานที่นี่นะครับเลขอยู่นี่นะครับเนาะเลขทั้ง2สูตรนี่ เข้าสิไปหาตัวเด่นนะครับหาตัวเด่นว่าตัวใดจะเด่นใน2สูตรนี้นะครับ เฮากะสิไปที่สูตร3และ4เลยนะครับสูตร3และสูตร4นี่ก็72งวดผ่านมานะครับงวดนี้ก็เป็นงวด7ที่73เพื่อกันนะครับเนาะนี่คือสูตรที่3และ4นะครับสูตรที่3และ4นี่นะครับเป็นสูตรที่นะครับ บรุษเลยนะครับเนาะนี่มีรุดนี่สูตรที่2รุดงวดแรกก็คือ CC เนี่ยนะครับเนาะ75นี่แล้วก็ตอนจากนี้นะครับหลังจากนี้นี่นะครับมีรุดงวดเดียว70งวดนะครับมีหลุด1งวด นะครับมีหลุด1งวดนะครับเนาะ70งวดนอกจากนั้นบรุษเลยนะครับในเลข2สูตรนี่คือสูตร3และสูตร4นะครับเนาะนะครับผมเดี๋ยวในงวดที่ผ่านมานี่นะครับได้ไปที่ตัวนี้ครับสูตรที่4 4 3 2 1นี่นะครับ4 2มาด้วยกันเลย1ก็มาในเลขล่างนะครับ แล้วสูตรที่4นะครับได้1 2 3 4ชนกันกระจายนะครับชนกันทั้ง4ตัวเลยนะครับเลขก็จะมีอยู่เท่านี้คือ1 2 3 4คุ้มเลยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับเลขก็จะไปที่คู่2 4นี้ไม่ไปไหนเลยนะครับเนาะนะครับผมแล้วมาที่นี่สำหรับงวดนี้นะครับเนาะเฮาประมวลผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ สูตรที่3ได้ไปที่3 2 1 0 3 2 1 0สูตรที่4ได้ที่1 2 3 4ได้ตัวเก่านะครับ1 2 3 4ได้ตัวเก่าเนาะนะครับได้ตัวเก่านะครับ1 2 3 4เดี๋ยวเราจะว่างสูตร3และ4นะครับเนาะสูตร3และสูตร4นะครับสูตร3และสูตร4สูตร3ได้ไปที่3 2 1 0นะครับสูตรที่3ได้ไปที่3 2 1 0สูตรที่4ได้ตัวเก่านะครับ1 2 3 4นี่นะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆแล้วงวดนี้ก็ชนกันกระจายเหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับเลขตัวนี้ของเฮาเนาะนะครับเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งนะครับตัวใดที่มันชนแน่นะครับเนาะ นะครับในสูตรที่1นะครับเนาะเฮาสิแล่ไปที่สูตรที่1ก่อนนะครับสูตรที่1ไม่ชนสูตร2นะครับแล้วก็ไม่ชนสูตร3แต่มาชนสูตร4นะครับมาชนสูตร4เนาะครับมาชนสูตรที่4นะครับก็คือเลข4ตัวนี้นะครับ เลข4ตัวนี้มาชนสูตรที่4นะครับมาชนสูตรที่4นี่นะครับเนาะ นะครับในสูตรที่1เข้าเสี่ยวสูตรที่1นี่เป็นหลักนะครับสูตรที่1นี่เป็นหลัก เพราะว่าสูตรที่1นี้ไม่พลาดนะครับไม่พลาด สูตรที่1นี้ไม่พลาดถ้าชนแล้วเนี่ยนะครับเนาะจับเป็นตัวเด่นเลยนะครับแต่ยังได้ก็ดีนะครับเนาะเข้ากับเสี่ยวทั้งหมด3ตัวนี้แหละนะครับทั้ง3ตัวนี้นะครับ แต่ว่าการเสียเลขหน่อยลงนะครับเนาะก็จะเอาเพียง2ตัวก็ได้ก็คือตำแหน่งที่1และตำแหน่งที่2เนี่ยตัวนี้เป็นตัวกันไว้นะครับตัวที่5นี่นะครับเนาะตัวที่5เป็นตัวกันไว้นะครับตัวที่6นี่บอกอะไรนะครับเนาะไม่เอาก็ได้คือไม่มาแน่ๆคือเลข6นี้ไม่มานะครับเนาะบ่มานะครับเพื่อนๆก็จะมาที่เลขเด่นไปที่เลข4และ5สูตรที่2นะครับเนาะชน3และ4กระจายเลยก็ชนไปที่3ตัวเลยนะครับ1 2และ3นะครับก็ชน1 2และ3นะครับแล้วก็ชน1 2และ3นี่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะในหลัก10ในสูตรที่1นี่นะครับ ในสูตรที่1เนี่ยครับ มันก็บ่แม่นหลักนะครับบ่แม่นหลักนะมันสามารถออกตัวกลับได้นะครับสูตรที่1ได้4สูตรที่2ได้1 2 3ทั้ง3ตัวชนกันมาเลยนะครับชนกันทั้ง3ตัวเลยเพราะฉะนั้นเลขก็จะเด่นไปที่ นะครับ1 2 3นะครับทั้ง3สูตรเลยนะครับเนาะสูตร2สูตร3และ4นะครับเนาะแล้วเลขนะครับถ้ามันชนกันแบบนี้นะครับเนาะ เฮากะสิเอาตัวที่มันชนเยอะนะครับเอาตัวที่มันชนเยอะนี่ เป็นตัวเด่นนะครับเนาะเอาตัวที่ชนเยอะเป็นตัวเด่น แต่ว่ามันชนกันไปถึง3ตัวเลยนะครับเนาะ3สูตรนี่เราก็จะไปตัดสินด้วยสูตรที่5นะครับ สำหรับสูตรที่5นะครับเนาะในสูตรนี้นะครับเดินมาทั้งหมด22งวดนะครับเนาะเลข3ตัวเช่นเดียวกันนะครับ มีหลุด2งวดนะครับมีหลุด2งวดแล้วก็เดินต่อยาวนะครับเนาะเดินต่อเลยนะครับในงวดล่าสุดนี้นะครับเนาะในงวดล่าสุดนี้ก็ได้ไปที่901นะครับเลข1ตัวนี้ไปที่หลัก10ล่างเนาะนะครับ เนาะเลข1ตัวนี้ไปที่หลัก10ล่างสำหรับงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้1 2 3นะครับ ในสูตรที่5ได้1 2 3นะครับ สูตรที่5ได้1 2 3นะครับสูตรที่5ก็ได้1 2 3ก็ยังชนอีกแล้วนะครับเนาะชนอีกแล้วนะครับทั้ง3ตัวเลยนะครับ1 2และก็3นะครับ นี่นะครับเนาะก็กินกันไม่ลงเลยนะครับเพราะฉะนั้น เลขก็จะอยู่ในตัวนี้นะครับเนาะเลขก็จะอยู่ใน1 2 3เนี่ยนะครับ1 2 3และก็มีโอกาสเบิ้ลสูงมากนะครับเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันนะครับชนกันเยอะมากนะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆเลี้ยวบ้านที่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะถ้าเลขตัวนี้นะครับมันมีเลข4อยู่ตัวหนึ่งที่มันชน2สูตร สูตรที่ 1 นี่เป็นหลักนะครับชน2สูตรนะครับชน2สูตรนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเลขนะครับในงวดนี้ก็จะเป็นเลขตัวเดิมนะครับเป็นเลขตัวเดิมนะครับ1 2 3 4เหมือนเดิมนะครับ1 2 3 4เหมือนในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะเหมือนในงวดที่ผ่านมาในงวดที่ผ่านมา ในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับเนาะ เลขนะครับในตัวนี้นะครับเลข1 2 3นี่นะครับเลข1ชน3สูตรนะครับเลข2กับเลข3ชน4สูตร แล้วก็เลข4นี่ก็ชน3สูตรนะครับ4 4แล้วก็4นะครับแล้ว1ก็มา4ก็มา2ก็มานะครับ มาทั้งหมดเลยนะครับ1มาหลัก10ล่าง2กับ4มาคู่กัน นะครับบนนะครับเนาะนะครับตัวที่ชนทั้งหมดนี้มาหมดเลยนะครับเนาะมาทั้งหมดเลย แต่ว่าเลข4ในงวดนี้นะครับเนาะก็ชน2สูตรนะครับ ก็ชน2สูตรนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเนาะเราก็จะจับนะครับ เข้ากันสิจับตัวนี้นะครับเนาะ เอาเลขที่ชนทั้งหมดนี้เลยชนเลขที่ชนทั้งหมดนี้ก็คือ1 2 3 4นะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนเดิมกับงวดที่ผ่านมานะครับ ตัวเดิมเลยตัวเก่าเลยนะครับตัวเก่าตัวเดิมในงวดที่ผ่านมาเนาะ นี่นะครับเข้ากระจับ1 2 3 4เหมือนเดิมนะครับ1 2 3 4เหมือนเดิมเหมือนในงวดที่ผ่านมาเลยนะครับ1 2 3 4เนาะนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับเนาะ1 2 3นี่มา1กับ2นะครับ1กับ2นี่มาเลยนะครับ1และ2ก็มานะครับเนาะเพราะว่า2นี่ชนเยอะมากนะครับ1และ2นะครับเนาะมานะครับ3ไม่มานะครับ2มาแทนนะครับเพราะว่า2กับ3มา4สูตรท่อกันนะครับเนาะเพราะฉะนั้น2มาแทน3แล้วก็1ก็มา1กับ2เป็นตัวมานะครับแล้วก็4ตัวนี้มานะครับ นี่นะครับ2กับ4นะครับ1กับ2เนาะนะครับสำหรับงวดนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเลขตัวที่ชนกันทั้งหมดเนี่ยนะครับ1 2 3 4สูตรนี่นะครับเนาะก็ทิ้งไม่ได้เลยคือ1 2 3นะครับ1 2 3แล้วก็1 2 3แล้วก็1 2 3ในสูตรที่1 2 1 2 3 4แล้วก็5นะครับ นี่นะครับ5สูตรนี่ทิ้งไม่ได้เลยตัวที่ชนกันทั้งหมดนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะจับไปที่เลข1นะครับ4นะครับ4นี่ก็เอานะครับเพราะว่ามันชนมา2สูตรตัวที่ชน4สูตรก็คือ1 2 3นะครับเนาะ1 2 3นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะนะครับเพื่อนๆเนาะเฮากะสี จับไปที่1 2 3 4นะครับแต่นะครับเนาะตัวที่เฮาสิให้วิ่งนะครับเนาะตัวที่เราจะให้วิ่งนะครับตัวที่เราจะให้วิ่งในเลขสูตรนี้เฮาสิมาเบิ่งสูตรที่มันชนหลายก็คือ1 2 3นี่ชนกันทั้งหมด4สูตรเราจะจับตัวที่ชน เยอะที่สุดนะครับเฮาสิไปดูเส้นทางการเดินของตัวเลขในสูตรที่1ในสูตรที่2นะครับในสูตรที่2 3ตำแหน่งนี้นะครับ เฮาสิย้อนไปประมาณ20งวดนะครับเนาะในตำแหน่งที่2นะครับเนาะตำแหน่งในสูตรที่2นี่ตำแหน่งที่3นี่มา3มา2มา1และ2มานะครับ2มา1และ2มา1และ2มานะครับ ย้อนหลัง20งวดนะครับเนาะ1และ2มานะครับเนาะ1มา3มา3มา2มา2มานะครับแล้วก็2และ3มา3มา1มานะครับ แล้วก็1มา1และ3มา1มา2และ3มานะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเนาะในงวดนี้นะครับเนาะเฮากับวิเคราะห์ออกมาแล้วว่าเลขใน2ตำแหน่งนี้นะครับใน3ตำแหน่งนี้1 2 3ในสูตรที่2นี่นะครับเนาะตัวที่มาบ่อยที่สุดในช่วงหลังนี้ก็คือตำแหน่งที่3นะครับเนาะตำแหน่งที่3นะครับตำแหน่งที่3หรือนะครับตำแหน่งที่2นะครับ1และ2 2และ3นี่นะครับ2และ3นี่มาเกือบเท่าๆกันนะครับต้องนับด้วยนะครับต้องนับด้วยตำแหน่งเลยนะครับต้องนับด้วยงวดเลยจังสิหูจักนะครับว่าตัวใดมาหลายมาหน่อยนะครับเพราะว่ามาเบียดเสียดกันสูสีกันมากนะครับเนาะนะครับถ้าเฮาสินับนะครับ3นี่ก็สิเป็น1นะครับ1 2 3 4นะครับ1 2 3 4นะครับ5เอา5กับ4นะครับสูตร1 5กับ4นะครับ2 5 3 4นะครับเนาะนะครับ6นะครับ6นะครับเนาะ6นะครับ6อันนี้5นะครับ อันนี้6เท่ากันอันนี้7 8 9นะครับอันนี้7อันนี้9อันนี้7นะครับเนาะอันนี้8นะครับ8นะครับ8กับ9นะครับ8กับ9นะครับ10 10 8กับ9 8กับ9ตัวนี้9ตัวนี้10ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้8กับ9 9นะครับ แล้วก็เท่ากันเลย10เท่ากันนะครับ10เท่ากันเลยนะครับ10เท่ากันเนาะ10งวดเท่ากันเดินเท่ากันนะครับในสูตรที่ โอ้ยตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เดินดีกว่านะครับเนาะ10นะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะให้ไปที่เลข3นะครับ ให้ไปที่เลข3นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะนะครับเราก็จะให้ไปที่เลข3นะครับในตัววิ่งนะครับในตัววิ่งนะครับ ตัววิ่งเราจะให้ไปที่3นะครับ เพราะว่า3นี่นะครับเนาะเป็นตำแหน่งที่เดินดีมากกว่าเขาเพื่อนเลยนะครับเดินดีมากเดินดีกว่าสูตรที่2นะครับเนาะเพราะว่า1 2กับ3นี่มาเบียดเสียดกันนะครับเนาะ3มาดีกว่านะครับเนาะสูตรตำแหน่งที่3มาดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็จะเด่นไปที่เลข3เพราะฉะนั้นเราจะให้วิ่งนะครับเนาะวิ่ง3บนล่างนะครับเนาะนี่ให้วิ่ง3นะครับเพื่อนเนาะให้วิ่ง3นะครับ ตัวนี้นะครับตัววิ่งนะครับเนาะแล้วบานที่นี่นะครับเราก็จะจับ1 2 3 4นะครับ1 2 3 4นี้นะครับเท่ากับที่จับเวียนกันเลยนะครับเนาะก็จะได้12คู่ นะครับเนาะนี่นะครับเนาะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับจะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับแล้ววานที่นี่นะครับเนาะสำหรับเลขนะครับที่เฮ้าสิให้สำรองไว้ก็คือมันชนกันเยอะมากก็คือ1 1 นะครับ22แล้วก็33นะครับแล้วบานที่นี่ตัวที่เราจะฟันธงนะครับเลขตัวนี้นะครับเนาะเด่น3นะครับแล้วก็สูตรที่1นี่เด่น4นะครับสูตรที่1นี่มันจะไม่พลาดเลยนะครับเนาะมันสิบ่หลุดแม้แต่งวดเดียวเลยมันนานๆนะมันกระหลุดอยู่แต่ว่าเป็น10 20งวดถึงจะหลุดแต่ยากมากที่มันสิหลุดนะครับเนาะงวดนี้มันกระซนมา2ตัวเพราะฉะนั้น4นะครับเนาะในสูตรที่1 4นะครับแล้วก็สูตรที่2นี่ก็คือ3เราจะให้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ4 4 3นะครับ4 3นะครับ4 3แล้วก็3 4แล้วก็3 3 3คู่เด่นนะครับเนาะ3คู่เด่น นะครับ3คู่เด่น ให้ไปที่3คู่เด่นนะครับเนาะแล้วตัวที่เข้าฟันธงให้ชุดเดียวนะครับก็คือ นะครับเนาะ43นะครับเนาะ43ตัวนี้นะครับ43นะครับเนาะ43เดี๋ยวนะครับ43นะครับตัวเดียวนะครับฟันธงตัวเดียว43นะครับ ฟันธงชุดเดียวนะครับ ชุดเดียวนะครับเพื่อนๆเนาะฟันธงชุดเดียวคือ43นะครับในเล่างวดนี้นะครับเนาะนะครับ นี่ครับ12 13 14 15คู่นะครับแบบเดียวกันกับงวดที่ผ่านมาเป๊ะเลยตัวเดียวกันเลยนะครับตัวเดียวกันเลย นะครับงวดที่ผ่านมากับตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เลยนะครับแต่เขาฟันไปที่2 3 3 2นะครับเลขออกมา2 4นะครับ2 3ไม่มามา2 4งวดนี้ไปที่3 4นะครับ3 4 4 3นะครับเพื่อนๆเนาะ3 4 4 3แล้วก็ฟันธงไปที่4 3เลยตัวที่เด่นที่สุดเลยนะครับเนาะในงวดนี้นะครับฟันธงนะครับเนาะนะครับ บนด้วยล่างกับบนล่างนะครับเนาะบนล่างนะครับ นะครับ นี่นะครับเนาะนะครับตัวเดียวทนๆเลยนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะลาวพัฒนานะครับเนาะเอานะครับผมสาวลาวมีแต่คนสวยๆนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับเพื่อนๆเพื่อนมาแคปหน้าจอแน่ว่าสั้น เอานะครับเพื่อนๆเนาะแคปหน้าจอนะครับตรงนี้เลยนะครับเนาะตรงนี้เห็นบ่ล่ะนะครับเนาะเห็นบ่นะครับ นี่นะครับเนาะนะครับผมกา นาบุญ Channel นะครับเนาะนาบุญ Channel นะ ช่องนาบุญ Channel นะครับ นะครับนาบุญ Channel เนาะนะครับนี่นะครับเนาะนะครับเอา นะครับผมสำหรับคลิปนี้อาจจะไว้เพียงเท่านี้นะครับด้านเพื่อนไปเลยนะครับเนาะเลขเล่าของเขาออกมาเป็นแบบนี้นะครับได้เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะ วิ่ง3นะครับวิ่ง3นะครับตัวเด่น1 2 3 4นะครับเนาะมันเด่นไป3ตัว1 2 3นะครับแล้วก็4เป็นตัวรองนะครับเนาะจับคู่กันทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าสูตรที่1เป็นตัวการันตีนะครับเพราะฉะนั้นก็จะให้ไปที่4 3 3ตำแหน่งที่เดินดีกว่าเขาเพื่อนก็คือตำแหน่งที่3ในสูตรที่2นะครับเนาะเอาสูตรที่1และ2เป็นหลักนะครับพวกนี้ก็จับตัวเด่นนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วเพื่อนๆไปเลยสวัสดีครับ